สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวงามไทบ้านครับโซลาอีพีนี่ว้าอะโวคาโด มาสดๆเลยสดๆหมายถึงว่าเพิ่งมาส่งนะครับ อันนี้สั่งมาสามกิโลจะเขาเอิ้นพันธุ์อีหยังนะครับ ผมมัน ลองสั่งมากินเบิ่งอันนี้ซ้ำครับซ้ำด้วยความที่น้องอาจจะสุกก่อนเขาแพ็คมาดีครับห่อมาแบบอย่างเงี้ยดีอยู่ นะครับแต่ว่าก็เป็นแค่ลูกเดียวนี่แหละ เออ ทั้งหมดนี่รวมส่งสองร้อยเจ็ดสิบนะครับสามกิโล พี่น้องว่าแพงบ่ ผมมันลองสิลองซื้อมาซีมเบิ่งครับ ว่ารสชาติพันธุ์นี่มันเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าแซ่บผมก็จะเอามาปลูกอยู่สวนนะครับ อืม อันนี้อยากเละ แล้วล่ะเพราะว่า เพิ่นสุกแห้งแล้ว ฝนตกพี่น้องโอ้ย กินจั่งซี้แล้วลอกเปลือกง่ายๆเลยเนี่ย ได้ยินเสียงฝนบ่ นะ อืม กะ ในความคิดความรู้สึกของผมผมคิดว่าอะโวคาโดรสชาติบ่ต่างกันนะครับ เป็นผลไม้ที่มีวิตามิน บี สูงบ่แม่นบ่อืม อืม แต่อีกพันธุ์หนึ่งที่ผมเอามาปลูกแล้ว จะจะจะหวานกว่านี้อันนี้ขนาดสุกคักเลยเนี่ย กินคือบักแตง อืม อันนี้เพิ่งก็จะมีใน ในภาษาอุ้ยจะมีใน <laughs> ไว้จะมีเม็ดสันดอก อืม เบาไทยอย่างดีมาคุยเลยใส่เล่า อืม ก็ อืม เม็ดคือเป็นสื่อสาร อืม <laughs> เม็ดคือเปื่อยสะ อืม เขากินคอยกินถือวิธีบ่นี่ อืม อืมพี่น้อง <laughs> ฝนมันตกมันสิเสียงดังคอยเลยว่าแห้งในจังหน่อยเด้อ อืม อืม เม็ดเม็ดเม็ด มาสิลองเอาเม็ดมันกายเบิ่ง มันเกิดบ่ อืม มันมัน มันจืด มันน่าจะเหมาะกับการกินกับน้ำผึ้งเนาะ แต่ว่าอีกพันหนึ่งพันเอียงมุกที่ข่อยซื้อมา อ่าสองกิโลสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ แต่ว่าอันนั้นหอมหวานแซ่บแห้งครับ อันนี้ เพิ่นอยากออกจืดหน่อย อืมออกจืดเด้อ เหมาะกับการเอาไปทำสลัดมากกว่า เหมาะกับการเอาไปทำสลัด แต่ว่า หรือประกอบอาหาร อืม อืม หน่วยเดี๋ยวอิ่มจุกแถวรอเลย อืม ถ้ามีน้ำผึ้งเนาะ อืม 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 กะ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค สำหรับคนที่แบบ ชอบอะโวคาโดนะ อันนี้เพิ่นพันหนึ่งแหละผมกับบ่จักครับจำบ่ได้ นะ ลองเบิ่งอีกจักหน่วยดูมีหน่วยสุกอยู่เด้ใส่ละ อ๋อนี่นี่นี่ นี่แต่ว่าอันนี้บัดสุกบ่คันคักเด้อันนี้มันยังแข็งอยู่แต่ว่าฝั่งนี้บัดนิ่มแล้วไหมนี่ ยังแข็งอยู่เด้นี่ยัง โอ้ยบ่มันสิได้กินหน่วยเดียวฮะวะ อืม มันยังดิบอยู่เนี่ยเพราะว่าเราสั่งไปแล้วกว่าเขาจะส่งกว่าจะเก็บมานะครับเพราะว่า อันนี้นี่เริ่มนิ่มละ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทำไมมันถึงแบบ ตรงปลาย ปลายตรงนี้มันนะ มันจะนิ่มสุกก่อนเนาะ แต่ว่าทางนี้บัดแข็งหรือว่ามันติดเม็ดบ่ อันนี้บัดนิ่มเบิดเลยนิ่มเบิดละ โอ้ยบีบไปบีบมาเบมเบิดซะ อันนี้อันนี้ยังแข็งอยู่แต่อันนี้นิ่มละ กินตัวนี้ดีกว่า จุกด้วยนี่กินอีกหน่วยนี่คือกินบ่หมด ฮะ มันแกะกินง่ายๆอย่างนี้เลยได้นี่ เนี่ย เห็นไหมมันช้ำแล้วเนี่ย อืม เห็นในคลิปแม่ค้าเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะให้เบิ่งเขาลองสิละ เนี่ยลองสิละนี่ ลองมาดูล่ะ อืม อืม อืมมันก็ มันจืดอะพันธุ์เนี่ย ถ้ามันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งน่ะ ที่เคยซื้อมากินน่ะโอ้ติดใจมากเลย คือแบบ เอออะโวคาโดนี่มันจะมีแตกต่างสายพันธุ์ต่างความอร่อยเด้อ อันนี้จืดแต่มันก็ให้ความมันของเป็นอะโวคาโดเหมือนกัน แต่ว่าจะจืด จืดมาก อืม ทำไมแต่ละพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ถึงมีราคาถูกราคาแพงต่างกัน อันนี้เด้อความแตกต่างรสชาติ หลายสายพันธุ์เขาบอกว่ามีฮอตตั้งสองร้อยกว่าสายพันธุ์ผมเป็นบอกหรือว่าจื่อข้อมูลผิด อืม ไม่จืดๆอ่ะ เหมาะกับทำสลัดหรือว่ากินกับน้ำผึ้ง อืม จริงมันจืดมาก ที่เหลือก็ไว้ให้มันสุก แล้วก็ ลองสิเลย ง่ายๆมอนๆ อืม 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 จะถึงเม็ดมันแล้ว อืม ได้ฟิล ของการกัด อืมนี่ไง อืม จุก อืม กินแบบจุกๆไปเลยหมายถึงว่าจุกเต็มท้องแล้วเนี่ยสองลูกอ่ะ อืม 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 ที่เหลือก็จะไปปั่นแม่กับน้องกิน เพราะว่า อันนี้แกะมาแล้วก็มา รีวิวรีวิว อืม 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 เสียงฟ้าห้อง อืม แล้วว่ากะ ปิดโทรศัพท์เปิดโหมดเครื่องบินแล้วนะ อืมเม็ดมันนะ อืม เพิ่งจะสุกตรงนี้ก่อนตรง ขวนมันเขาเอิ่นหัวเนาะอันนี้เขาเรียกตูดเด้ อันนี้เขาเรียกหัวอันนี้ตูดอืม มันบ่ หัวกับดากอะไร อืม อืม มันไม่ค่อยแบบสุกเท่าไหร่ยิ่งจืดไปใหญ่เลย อืม นั่นน่ะ มันถึงถูกเนาะ อืม เข้าใจแล้วว่า ทำไมอะโวคาโด แต่ละสายพันธุ์ถึงถูกถึงแพง เพราะว่าครั้งที่แล้วลองสั่งอีกสายพันธุ์สายพันธุ์แบบต่างประเทศเลยเลย สี่หน่วยอ่ะ สี่หน่วยโลหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทอ่ะ ซื้อลองมาชิมดู แล้วติดใจเลยอ่ะพันธุ์นั้นอ่ะ แต่จำชื่อไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอาพันธุ์นั้นแหละลอง เพาะเม็ดไปปลูกดูปรากฏว่าเกิด ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์หรือเปล่า ถ้ามีน้ำผึ้งเนาะ ถ้ามีน้ำผึ้งนี่จะแบบอย่างนี้เลย จะไปแล้วฝนมันตก สุดท้าย อืม อืม ไปแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้ฝากไปทำอย่างสวัสดีครับ